ค่ะวันนี้รัศมีจะมาพูดถึงกลโกงในของมิจฉาชีพนะคะ กลโกงของมิจฉาชีพนะในเรื่องการหลอกนะ แต่คราวนี้จะไม่ใช่การหลอกลงทุน แต่เป็นการหลอก ให้เราไปทำงานนะคะหลายคนอาจจะเคยเจอแล้วนะคะรัศมีไปลองมาเลยนะคะลองดูนะคะลองดูนะ มันจะเป็นเพจหนึ่งนะคะ อยู่ใน Facebook เนี่ยแหละค่ะ เป็นการเชิญชวนให้ไปรีวิวเสื้อผ้าหรือไปเป็นนางแบบถ่ายรีวิวเสื้อผ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของเด็กผู้หญิงผู้ชายสาวไซส์พลัสนะคะอย่างรัศมีเลยนะคะ ซึ่ง ไปลองมาแล้วนะคะ พูดคุยอยู่ในหน้าเพจได้แป๊บหนึ่งเขาก็จะโอนเราเนี่ย ไปต่อในแอปพลิเคชัน LINE นะคะ แล้วก็จะเป็นการสร้างกลุ่มขึ้นมานะคะ จะมีคนดูแลนะคะ เป็นผู้ดูแลเรา คนหนึ่งนะคะ คอยบอกว่าเราจะต้องเข้าไปต้องไปสมัครก่อนนะ <laughs> ต้องไปสมัครแล้วก็มี Account นะคะ แล้วเราก็จะต้องเข้าไปเนี่ยในเวลาเขาโปรโมทเสื้อผ้าหรือรีวิวเสื้อผ้าให้เราไปกด ไลค์ไว้นะคะ เราก็จะได้เป็นคะแนน เมื่อได้เป็นคะแนนแล้วเนี่ย ก็ จะ เป็นยอดของเงินนะคะ รัศมีเข้าไปทำอยู่ 2 วันนะคะ ได้มา 125 บาทนะคะถอนได้จริงนะ อันนี้คือถอนได้จริงนะ แล้วก็เขาก็บอกว่าถ้าอยากได้แบบว่ายอดมากขึ้นนะคะ ก็ต้องสมัครเป็น VIP นะ VIP แล้วนะ แล้วก็ จะต้องโอนเงินเข้าไปนะคะ จะต้องโอนเงินเข้าไปนะ นี่แหละค่ะ เป็นรูปแบบของมิจฉาชีพ เขาจะล่อเราด้วยยอดเงินน้อยๆก่อนแล้วได้จริงถอนจริงนะ แบบเข้าไปเนี่ยประมาณสัก 50 บาทเนี่ยคลิกไปประมาณสักคลิกไลค์ของรูปที่เขาส่งมาให้เราอะนะคะ สัก 50 บาทเนี่ยเขาก็ จะพยายามให้เราถอนเหมือนกับว่าเอ้ยฉันถอนได้จริงๆ แต่รัศมีก็ยังแบบว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนจนเป็นวันที่2นะคะ ก็ได้ เข้าไปทำตามใบงานที่เขาส่งมาให้เรานะคะ จน ได้125 บาทนะคะรัศมีก็ถอนออกมานะ แล้วก็ บอกเพื่อนๆไว้นิดนึงนะคะ ใช้บัญชีที่เพื่อนๆไม่ค่อยได้ใช้นะเพื่อความปลอดภัยนะคะ เพื่อนๆอย่าเอาบัญชีที่เราเป็นกระแสที่เราเข้าเข้าออกออกอุ๊ยเข้าเข้าออกนะคะ รับออเดอร์ลูกค้าหรือว่าเป็นบัญชีที่เราใช้เป็นประจำนะ เพราะว่าเราต้องบอกเลขที่บัญชีเขานะคะ อันนี้ต้องระวังนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะ ไปทดลอง เล่นกับมิจฉาชีพนะหรืออยากรู้ว่าวิธีการทำงานของมิจฉาชีพเป็นแบบไหนนะรัศมีบอกไว้เลย1ข้อก็คือ1เพื่อนๆจะต้องใช้บัญชีที่ไม่ได้ใช้งานเป็นประจำนะคะ เป็นบัญชีลักษณะแบบนั้นนะคะรัศมีก็ใช้บัญชีลักษณะแบบนั้นนะหลังจากที่รัศมีได้มา125 บาทถ้วนแล้วนะคะถอนได้ด้วยนะคะ เขาก็จะมีใบงานเหมือนเดิมนะคะเขาจะมีใบงานเหมือนเดิมให้เราเข้าไปคลิกกดไลค์ให้รูปเสื้อผ้านะคะพวกเป็นลักษณะเป็นเสื้อผ้านะคะแล้วก็จะมีคำถามว่าถ้าอยากได้ ยอดมากกว่านี้นะ ก็ต้องให้เราเนี่ยโอนเงินเข้าไปเพื่อ up level นะคะเพื่อ up level นะคะก็ อย่างที่รัศมีเคยพูดหลายครั้งนะคะลักษณะนี้คือเป็นสไตล์ของมิจฉาชีพแน่นอนนะคะเป็นสไตล์ของมิจฉาชีพแน่นอนรัศมีก็เลยบอกว่าไม่เอาละไม่อยาก up นะ ไม่อยาก up อะไม่ up ได้ไหมเขาก็บอกว่าเอาได้ค่ะไม่ up ก็ได้แต่ว่าก็จะแบบได้ยอดน้อยนะได้แค่วัน50 บาทอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนกับส่งใบงานให้เราไปกดไลค์เนี่ย น้อยลงด้วยนะคะน้อยลงด้วยและข้อน่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะของกลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้ก็คือ ในเขาจะทำเป็นกลุ่มเป็นไลน์กลุ่มนะคะมียอดคนติดตามอยู่ประมาณสัก100-200เนี่ยไม่กี่วันเขาก็จะปิด ไลน์กลุ่มนั้นแล้วก็ไปเปิดใหม่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะเหตุผลง่ายๆนั่นก็คือ มันอาจจะมีแบบคนรู้ทันและเข้ามาเหมือนมาบอกเพื่อนๆในกลุ่มนั้นๆนะคะก็เลยเหมือนกับว่าปิดกลุ่มนี้เปิดกลุ่มนั้นปิดกลุ่มนี้เปิดกลุ่มนั้นไปเรื่อยๆนะคะแต่จำไว้อย่างหนึ่งที่รัศมีเคยบอกเพื่อนๆเป็นประจำเลยนะคะอะไรที่เราต้องลงทุนด้วยเงินเนี่ย ให้ตั้งข้อสังเกตไปก่อนว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะคะรวมถึงพวกแชร์ลูกโซ่ต่างๆนะคะอะไรที่ลงทุนด้วยเงินและเราไม่เห็นสิ่งของนะเราไม่เห็นสิ่งของนะอาจจะเป็น แชร์ลูกโซ่ก็ได้นะคะ ต้องระวังกันนะคะต้องระวังนะคะช่วงนี้ มิจฉาชีพก็มาในทุกรูปแบบจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้ ในช่วงเทศกาลเสียภาษีนะคะก็จะมีบางทีบางท่านโดยเฉพาะ อย่างข้าราชการเกษียณที่แถวบ้านรัศมีโดนนะมันจะเป็นใบแบบมีตาคุดเรียบร้อยเลยออกมาแล้วก็ให้คลิกลิงก์ไปนะคะเรื่องแบบเรื่อง ข้าราชการบำนาญอาจจะอัพเงินบำนาญได้เพิ่มสัดส่วนในการได้เพิ่มของเงินบำนาญอะไรอย่างนี้นะคะอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องคลิกลิงก์นะ ให้พึงระวังไว้ว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพล่าสุดรัศมีก็โดนนะคะ แต่ไม่ได้คลิกด้วยความที่ <laughs> อย่างที่บอกค่ะ หวั่นไหวกับคำว่าคลิกลิงก์มากนะคะ ก็จะเป็นลักษณะการแจ้งข้อมูลมาทาง SMS ของโทรศัพท์นะคะว่า รัศมีค้าขายใช่ไหมว่าสินค้าของเราเนี่ยได้รับความเสียหายนะคะ ให้คลิกลิงก์เข้าไปดูนะคะ ซึ่งรัศมีนะ ส่งสินค้า ไม่ได้ส่งสินค้าผ่านแฟลชนะคะ ก็เอ๊ะ เราไม่ส่งผ่านแฟลชสินค้าเราจะเสียหายได้ยังไงนะคะ แล้วก็ ปกติถ้าเป็นแฟลชนะคะ ถ้าเป็นแฟลชนะขนส่งแฟลชนะคะ ถ้าได้เห็นคลิปนี้เนาะ ก็เวลาขนส่งแฟลชเขาติดต่อเนี่ยเขาจะจั่วเขาเรียกอะไรนะ หัวข้อเขาจะเป็น Flash Express มาเลย แล้วก็จะเป็นรายละเอียดว่าวันนี้ฉันส่งสินค้าไม่ได้ แอบบอกนิดนึงบางที รัศมีไม่ได้ขอเลื่อนนะ รัศมีสั่งสินค้านะคะ ไม่เคยขอเลื่อนนะ แฟลชสามารถเข้ามาส่งได้ตลอดเวลา เพราะรัศมีอยู่บ้านแทบจะตลอดเวลาอยู่แล้วนะ แต่มันก็จะมีแบบ ขอเลื่อนนะ ลูกค้าขอเลื่อนเอง โทรตอนไหนวะนะคะ ลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบขนส่งหรือการส่งสินค้าเนี่ยเขาจะเป็น SMS ของเขา แล้วเขาจะบอกเขาเลยว่ามาจาก Flash Express นะคะ วันนี้จะมีสินค้าเข้ามาส่งนะ หรือวันนี้เราส่งสินค้าไม่ได้ แต่ในเคสที่รัศมีโดนเนี่ยเป็น SMS แล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็บอกว่าจาก Flash Express นะคะ สินค้าคุณได้รับความเสียหายให้คลิกลิงก์เข้าไปดูนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยพอคำว่าคลิกลิงก์เนี่ย เป็นอะไรที่ กลัว <laughs> สยองนะ ยอดเงินในบัญชีมีไม่เยอะน้อยมากด้วย <laughs> แต่ก็ยังกลัว <laughs> นะคะ คือปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนเป็นดีที่สุดนะคะ เพราะบางทีเนี่ยการคลิก1ลิงก์เนี่ย มิจฉาชีพเดี๋ยวนี้สามารถเข้ามาในระบบของธุรกรรมหรือเครื่องไม้เครื่องมือในมือถือเราได้เลยทันทีนะคะ อุปกรณ์เขาไฮเทคสุดๆนะคะ ก็ต้องระวังกันนะคะ อีกอย่างนึงรัศมีจะแนะนำนั่นคือ กระจายเงินในบัญชีต่างๆ แต่เดี๋ยวนี้นะคะ หลายธนาคารเขาก็พยายามช่วยเราเต็มที่ตั้งสติเราเต็มที่เหมือนกันนะคะ เวลาเราจะโอนเงินไปไหนเนี่ยเขาก็จะเตือนเราตลอดเวลาว่าเช็คให้ดีว่าเขาเป็นมิจฉาชีพหรือไม่นะคะ รวมถึงในนี้การซื้อการขายพ่อค้าแม่ค้าหลายคนที่มีเป็นพ่อค้าแม่ค้าโดยสุจริตเนี่ยนะคะเขาก็ ซื้อขายสินค้ากันโดยสุจริต แต่ก็มีพ่อค้าแม่ค้าบางคนเนี่ยเข้ามาใน ในวงการออนไลน์ด้วย ความเป็นมิจฉาชีพนะคะ สิ่งหนึ่งที่รัศมีจะแนะนำเพื่อนๆเลยว่าก่อนโอนค่าสินค้าหรือก่อนโอนเงินให้ใครก็ตามเนี่ย ไปเช็คชื่อเช็คบัญชีเขาก่อนว่าเขาขึ้นใน blacklist หรือเปล่านะคะของ ไปเช็คดูก่อนนะคะ เช็คดูก่อนได้นะเบื้องต้นนะคะ ว่าเขาขึ้นใน blacklist หรือเปล่านะคะ blacklist.com www.blacklist.com นะคะ เพื่อนๆเข้าไปเช็คดูก่อนว่าชื่อและบัญชีนี้ เป็นฉ้อโกงหรือเปล่า เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่านะคะ ฝากเอาไว้นะคะ เรื่องราวสาระดีๆนะคะ ติดตามกับรัศมีได้นะคะ วันนี้ขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะ ร้านบุ๊คคาเฟ่ by ทานันทาโฮมนะคะ ด้านบนไอ้ด้านล่างของร้านจะเป็นร้านกาแฟนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามานั่งอ่านหนังสือนั่งชิลหรือแม้กระทั่งทำไลฟ์ได้นะคะ ส่วนด้านบนมีห้องเช่านะคะ อยู่พิกัดอยู่กำนันแม้น 13 แยก 13 นะคะบรรยากาศเงียบๆนะ เข้ามาดูกันได้เข้ามาชิมกาแฟได้นะคะ และก็เข้ามาไลฟ์อย่างรัศมีนี้ก็ได้นะคะบรรยากาศ